สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดโคกขามท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมาตรงศาลพ่อพันท้ายนรสิงห์แห่งนี้เราจะมาขอโชคกันคือก่อนหน้านี้ข้างในจะเป็นกุมารทองแต่ตอนนี้ไม่มีละเดี๋ยวเราก็จะไปขอกับท่านพันท้ายด้านในนะครับว่าจะเป็นอะไรเนาะท้ายเดี๋ยวเรา ไปดูกันครับท่านผู้ชมไป จะมาขอหวยกับกุมารทอง ไม่ได้เลย ไหว้ก่อนสิท้ายจุดธูปไหว้ก่อน โชคขอลาภด้วย สาธุ เดี๋ยวเราจะให้ไทยใครลองเขย่าเซียมซีดูท่านผู้ชมเนาะ เขย่าเซียมซีนะครับ ปักลงป่ะ
ยากนะ
ลองเขย่าสิ เอานั้นแทน
หก
เลข6ได้9ได้นะครับ6ได้9ได้ตัวเดียวกันเอาใส่ไปเลยเพราะมัน3รอบ อีก2รอบ ดูการเขย่าเซียมซีแบบใหม่ท่านผู้ชม <laughs> แบบ สับประดนสุดๆฮะ
หกอีกแล้ว หกอีกแล้ว
6อีกแล้ว อ้าว6หรือ9เหมือนเดิมนะเอาตัวหนึ่งเป็น6ตัวหนึ่งเป็น9อีกตัวหนึ่ง ได้ไหมครับได้ไหม6อีกไหม
สอง
เดี๋ยวนะ เลข2โอเค6 6 2 6 9 2เนาะ มาเดี๋ยวเราจะเขย่าบ้างท่านผู้ชมอ่ะไทยถือ แบบสับแบบใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดโคกขามท่านผู้ชมเนาะวันนี้พามาไหว้นรสิงห์ท่านผู้ชมแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ผมมาเนี่ยจริงๆคือความตั้งใจก็คือท้ายนรสิงห์เนี่ยครับแล้วก็บนเนี้ยแต่ก่อนมันจะมีกุมารเยอะผมกะว่าจะพาไทยมาขอมาสื่อกับกุมารนะครับแต่พอดีเขามีการรื้อออกไปแล้วท่านผู้ชมเนาะก็เลยต้องพ่อพันท้ายแทนนะครับที่จะขอโชคเนาะ สาธุ สาธุสาธุสาธุ สาธุโดนบันดาลโชคลาภไปเด้อ เอาอันนี้แล้วกันเนาะอัน นี้เห็นเลขอยู่ โดนบันดาลโชคลาภไปเด้อสาธุสาธุ สาธุ เลขสอง มันบางมากเลขสองเห็นปะตรงเนี้ย เลขสอง
โฟกัสไม่เจอ
โอนบาง เลขสองนะเลขสองท่านผู้ชมเลขสอง หุย เหมือนไทยเลยอะเลขหก
เออ
เลขหกได้เก้าได้
ไม่จับ
หกก็ได้เก้าก็ได้ตัวเนี้ย
กล้องไม่จับ
เห็นไหม หกได้เก้าได้
กล้องไม่จับ มัว
จับยัง
เออ
โอเค อีกตัวหนึ่งซะ ถ้ามันออกเหมือนกันกับไทยนี่อัศจรรย์มากอัศจรรย์มาก โอ้ยไทยเรื่องจริงตัวเดียวกันเลย
เออความเนี่ย
เก้าได้หกได้
เออ ไหนช่องนี้ เนี่ยเลขหก
ตัวเดียวกันเลย
หกได้เก้าได้
ใช่
กล้องพี่ข้างไม่ค่อยนี่หรอกโฟกัส
เฮ้ยตัวเดียวกันเลยล่ะ
เออ
สาธุปังปังเด้อสาธุ
เอาแล้ว
ขอให้โดนบันดาลโชคลาภเลขที่เราได้ขอให้บังเกิดเป็นผลเด้อสาธุสามตัวตรงสองตัวบนสองตัวล่าง ขอให้เข้าเด้อสาธุเมื่อกี้นี่เนาะเราก็มาขอตรงนี้กันเนี่ยเราต้องอัศจรรย์อย่างหนึ่งเราสองคนกับผมกับไทยนะ คือเขย่าเซียมซีอะท่านผู้ชมนะเลขมันเป็นแบบเลขเดียวกันท่านผู้ชมเพียงแต่ไทยอะเขย่า66เนี่ยลงก่อนนะครับ66แล้วก็มา2แต่ผมมา266แต่มันเป็นเลขคู่อ่ะท่านผู้ชมตัวหนึ่งนะ การหาเลขท่านผู้ชมนะก็คือมันจะไม่ออกเลขคู่ทั้งเรียงทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะแสดงว่ามันตัวหนึ่งจะต้องเป็น9 2 6 9หรือก็2 9 6อันเนี้ยเอาไปจับท่านผู้ชมเนาะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับถ้ามันไม่มาเบิ้ล66เนาะก็เป็นสิทธิ์ที่เลข2เลข6จะกลายเป็น9แล้วก็เลข6 2 9 6หรือ6 9 2 6 6ได้ท่านผู้ชมเนาะ ลาท่านผู้ชมทุกท่านกับคลิปวิดีโอนี้ดีกว่าเนาะท้ายเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อท่านผู้ชมนะวันนี้พามาเที่ยวที่นี่เนาะวัด โคกขามเนาะจุดกำเนิดของพันท้ายนรสิงห์นี่แหละเดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกท่านเดินไป หาจุดอื่นด้วยเนาะท่านผู้ชมเนาะเผื่อว่าในวัดนี้จะมีอะไร ที่นำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านถ้าไม่มีเราก็จะไปที่อื่นต่อนะครับสำหรับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ที่เห็นด้วย เอาใส่มาปิด
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราพามาอยู่ที่วัดโคกขามท่านผู้ชมพามาขอโชคขอลาภเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมท่านเดินไปดูนะครับพื้นที่ขอโชคกันเนาะที่นี่เป็นตลาดน้ำ ฝั่งนู้นก็มีเหรอ ฝั่งนู้นเป็นอะไร
ปลาขึ้นไป
พันท้ายตอนนี้เป็นโคกขามลงพันท้าย
เหรอ
แต่หน้ามามืดๆมากเพราะว่ามีแต่ต้นลำพูน
มันจะมีหิ่งห้อยเหรอ ใครบอก
ต้นลำพูนก็หิ่งห้อยอยู่แล้ว
ถามเขาไหมถามแม่ค้าไหมว่ามีจริงป่ะ
ถามน้องๆด้วยนะน้องๆเดินมา
ไปดูฝั่งนู้นมีอะไรเราเดินไปดูดิ
ดูเลยปะเราจะไป
สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ พาไปเดินฝั่งตรงข้าม กับวัดโคกขามท่านผู้ชมไปดูว่าฝั่งนี้มีอะไรเนาะ โหท้ายน้ำใสสะอาดมากอุ้ยรถ
ของสัตว์
ว่าตรงนี้มีศาลด้วย นี่มีศาลนะ อันนี้เป็นตำหนักเขาปะ ใช่ไหม ตำหนักแหละอันนี้เป็นศาลชื่ออะไร
แม่นางตาคำแม่นาง
ตาดำกับนางแขนขาว
แขนขาวแล้วก็ใช่มีตำหนักด้วย
สาธุ
นี่เรามาถามน้องก็เป็น
นี่เปล่าต้นไทรต้นนี้เปล่า โบราณ เยอะมากเลย เอวก็ไม่มี <laughs> ยังอุตส่าห์ นี่
น่ารักมากเลย
ไปวัดบางโคกนะ
ที่ข้างกับนิ่งอยู่ได้
คนนั้นแหละจะกวักมือใส่กูไม่ตั้งตัวว่าเขาจะกวักมือใส่
นู่นนู่นนู่นคนมองนู่น
นี่ไง ดีป่ะ ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน ฝั่งวัดโคกขามท่านผู้ชมมาดู เดินมาเรื่อยๆนะเดินมาเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็ได้ลูกชิ้นมาแล้ว <laughs> ได้ลูกชิ้นมาแล้ว กินหน่อย อันไหนที่เราดันไว้อันนี้
ขอ
ร้อนไหม
ไม่ชอบใหม่
ไม่ใช่ร้อนเพราะอันนี้ด้วยนะ ร้อนเพราะแดดด้วย <laughs> ไป
อืม ร้อน
ไงทำปากร้อนนี่งง <laughs> ย้อยปะ เดินมา หาของกิน
โบราณโบราณ
เรื่องมันน่าจะเป็นแบบ
ลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นเดินกิน
มันเป็นคล้ายๆตลาดน้ำนะ
เอามาครับอ่ะ
ฝั่งนี้มันเป็นชุมชนนะ แล้วก็จะมีแบบพวกร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรแบบนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนะ
อ่า
ไป
สะพานหลายสีมากครับ
เขาเรียกสะพานหลากสี <laughs> สะพานเจ็ดสีเหรอไม่รู้
แปด
แปดเหรอ
เก้า
10เหรอ
น้ำใสมาก
แต่ก่อนเขาสัญจรทางเรือปะเขามีโป๊ะมีที่ท่าขึ้นเรือตรงนั้นด้วย นู่นใช่ไหม อุ้ยไม่เห็นเลย
บ้านแถวนี้มีหิ่งห้อยไหมอ่ะตอนกลางคืนอ่ะ
ไม่มีแล้วเมื่อก่อนเยอะ
อ๋อ
เมื่อก่อนเยอะ
ขายป้า
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะหิ่งห้อยนะต้องไปนู่นเลยนะ
ต้นลำพูโอ้โหเต็มเลยแบบ
อ๋อ
น้ำมันเสีย
อ๋อ โอ้ยบางคำ แมงนี่มันไข่ในน้ำหรือไข่ในดิน
ก็รู้เหมือนกัน
ปกติแมงหิ่งห้อยเยอะป้าบอกนะแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้น้ำมันเสียแล้วไม่มีแล้ว จริงๆก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีพวกหิ่งห้อยเยอะต้นลำพู
ต้นลำพูสองอันเลย
อันนี้ต้นอะไรนี่เหรอ ต้นใบใหญ่ๆนี่ปะ เนี่ย
ต้นข้างข้อคอทั้งหมดลำพูหมดเลย
ลำพูขาว
ลำพูอย่างเดียวไม่มีลำพูขาว
เอามาแล้วต้นอะไรที่มีสีขาวอะ
สมัย
ต้นไม้ขาว
ขาวสมัยดำนี่ลำพู
พูดเหมือนรู้เลย <laughs>
ซื้อกินให้หมดจะได้ลด
อันก็เป็นเหมือนชุมชนบ้านโคกขาม คือเรามาในช่วงที่ตลาดเขาปิดหมดแล้วเขา มีตลาดน้ำด้วยนะ หนึ่งร้านที่รอเราอยู่ก็คือร้านลูกชิ้น และขายดีด้วยนะ ขายดีด้วย
ทิ้งขยะ